สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ ขอโทษครับ สารวันเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ย
โมไม่ใช่อย่างนี้
เอาไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับผมอยู่กับผมนโม
สวัสดีค่ะก้าวค่ะ
ครับวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้มหาลัยเรามีกิจกรรมอะไรครับก้าว
เป็นกิจกรรม วี อาร์ ยู เปิดบ้านสานฝันอาชีพ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ก็เป็นการเปิดบ้านในปีนี้เลยเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันว่าบรรยากาศของการเปิดบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็คณะวิทยาการจัดการเนี่ยของเรามีอะไรบ้าง และเดี๋ยวจะไปดูนะคะ ว่าคณะไหนเนี่ยน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ภายในงานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบูธคณะของเรากันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
ไปกันเลยครับคณะของเรา
ของเรานะคะก็จะเป็นบูธวิทยาการจัดการของเรานะคะ ซึ่งจะมีใบโบรชัวร์ต่างๆ สาขาต่างๆนะคะ ที่ไว้ให้น้องๆที่เข้ามาเนี่ยได้มาอ่านนะคะ ว่าสาขาในแต่ละสาขาเนี่ยสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างจบไปทำอะไรแล้วเรียนเนี่ยดียังไงที่ถึงมาเรียนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามรุ่นพี่กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่คณะวิทยาการจัดการของเราเนี่ยมีสาขาอะไรบ้างเหรอครับ
โอ้มีทั้งหมดหลายสาขามากเลยค่ะ อย่างเช่นบัญชี ตัวบัญชีเองแล้วก็ทั่วอ่าการจัดการทั่วไปนะคะ ธุรกิจค้าปลีก แล้วก็ธุรกิจดิจิตอลนิเทศศาสตร์ที่พวกเราก็เรียนกันอยู่ด้วยเนาะแล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ธุรกิจสมัยใหม่โลจิสติกค่ะ ทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือการตลาดค่ะ
วันนี้เนี่ยมีน้องๆสนใจคณะเราเยอะไหมครับ
ก็พอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนน้องๆอะเข้ามากัน แล้วก็มาสนใจถามสาขาต่างๆ ค่ะ เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะนิเทศเรานี่แบบอย่างนี้เลย
อยู่แล้วนิเทศเราต้องไม่น้อยหน้าใคร
ก็อยู่แล้ว ใช่ค่ะ แล้วอยากฝากถึงอะไรกับน้องๆที่อยากจะเข้าคณะเราคะ
รีบเข้ามานะคะ เพราะว่าพวกเรารอต้อนรับน้องๆทุกคนอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคณะวิทยาการจัดการของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมบูธต่างๆกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าตึกสตูดิโอนิเทศศาสตร์ของเราแล้วค่ะ แล้วก็คือเริ่มมีน้องๆเนี่ยทยอยกันเข้ามาในสาขาเราแล้วนะคะ ก็คือเยอะมากๆ ภูมิใจภูมิใจสุดๆเลย
ใช่น้องเยอะมากเดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยไหม
ค่ะ จะไปดูกันดีกว่า โอเคค่ะ
ไปกันเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มันแล้วนะครับพี่มันช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ชื่อสุรเสนกรานโตนะครับเป็นนักวิชาการโสตทัศนศึกษาสังกัดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ
ครับวันนี้พี่มันให้ความรู้เรื่องอะไรบ้างให้กับน้องๆที่มา Open House ในวันนี้ครับพี่
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสตูดิโอของสาขาของหลักสูตรนิเทศศาสตร์นะครับสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียคณะวิทยาการจัดการนะครับก็ เราก็จะให้ความรู้กับน้องๆในเรื่องของ การเรียนการสอนในสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียนะครับแล้วก็ความรู้เรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำในสตูดิโอที่เป็น virtual set ต่างๆในสตูดิโอเนี่ยครับแล้วก็ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่สาขาวิชาได้ทำนะครับและสุดท้ายเราก็ให้น้องๆเนี่ยได้ ลองเล่นได้ใช้ลองใช้อุปกรณ์ในสตูดิโอเนี่ยครับน้องๆก็ รู้สึกจะสนใจแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็น้องๆก็เล่นกับอุปกรณ์ได้อย่างสนุกสนานครับผม
ครับมี ทีมฝ่ายไหนบ้างครับที่มาช่วยเหลือคอยเป็นสตาฟในวันนี้บ้างครับพี่
ครับในวันนี้นะครับก็จะเริ่มเลยตั้งแต่ทางคณะวิทยาการจัดการนะครับทั้งอาจารย์ทั้งผู้บริหารนักศึกษาสโมสรนักศึกษาที่ช่วยดูแลในเรื่องของส่วนกลางของคณะวิทยาการจัดการนะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับน้องๆที่มางาน Open House ครั้งนี้แล้วในส่วนของสตูดิโอที่นี่นะครับก็จะเป็น น้องๆนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะครับ เป็นกลุ่มแฟกซูฟิล์มนะครับซึ่ง กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ สนใจในเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของการถ่ายทำนะครับเรื่องของการฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับก็ก็จะมาช่วยในการให้ความรู้แล้วก็ train ให้กับน้องๆที่มางาน Open House ในครั้งนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มันด้วยนะครับที่ได้มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรม วี อาร์ ยู เปิดบ้านสานฝันอาชีพ สองพันยี่สิบสาม กับสาขานิเทศศาสตร์ของเรา หลายๆ คนคงได้เห็นบรรยากาศข้างในสตูดิโอนิเทศศาสตร์ของเรานะคะ ว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน
แล้ววันนี้ก็มีพี่ๆแฟกซูปนะครับมาให้คำบรรยายแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์กับน้องๆด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะบันเทิงแล้วก็สนุกสนานกันมากครับ
ใช่ค่ะ เพราะเราแบบเรียนรู้กันแบบเล่นๆ
ใช
เราไม่จริง่จังอะไรมากค่ะ ก็เห็นน้องๆ หลายๆ คนก็คือชื่นชอบที่อยากจะเข้ามาเรียนในสาขานี้ ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มา Open House หรือว่ากำลังจะจบปีการศึกษาในปีนี้นะคะ พี่ก็อยากจะฝากสาขานิเทศศาสตร์ของพี่เนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย